รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม It never over.
ได้ ชี
เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's giving. เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไมเรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร Hey
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็มเอ็มพี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
Giving ช่วยได้แค่ไหนอย่ามัวนิ่งดูดาย
สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ รายการที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าความดีจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ครับ ปีนี้นะครับผมกับ The Giving ก็ได้ผ่านหนาวมาเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ ทุกปีนะครับผมก็ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับคาราวานของไทยเบฟนะครับ และก็ครั้งนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมได้ร่วมไปกับไทยเบฟด้วยครับ
I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two?
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับผมมาที่นี่นะครับเพื่อมามอบผ้าห่มให้กับชาวบ้านที่นี่เองครับแต่ไม่ใช่ผมเพียงคนเดียวนะครับที่มาร่วมกับคาราวานไทยเบฟครับยังมีน้องชายผมอีกคนหนึ่งครับที่เขาจะมามอบเสื้อผ้ากันหนาวนะฮะให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านคลองมะไฟนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้ครับเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ
Yes, I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, crabs in the bucket can't have me. I'll be the president one day.
สวัสดีครับผมซันประชากรฮะพี่ต่ายผมวันนี้ผมมาที่โบเบนะครับ ซึ่งบอกว่ามาครั้งแรกจริงๆฮะผมจะมาหาซื้อเสื้อกันหนาวให้น้องๆที่บ้านของมาไฟนะที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเดินดูกันดีกว่าร้านเยอะมากเลยฮะไปเดินดูกันครับ
I see you over there, so hypnotic. Thinking about what I do to that body. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Ooh, baby, baby,
ตอนนี้ผมอยู่ในตึกแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอเสื้อกันหนาวเด็กเลยแต่ว่าอยากจะบอกความรู้สึกว่าครั้งแรกที่มาโบเพเนี่ยโอ้โห ได้ข่าวว่าคนเยอะมากนะฮะและร้านก็เยอะมาก ซึ่งถ้าเราจะหาแหล่งเสื้อผ้าหรือว่าแหล่งเสื้อกันหนาวเนี่ยเราต้องถามคนหลายๆคนนะว่าเราต้องการเสื้อผ้าแบบนี้มันอยู่ตรงไหนเราก็ต้องเดินไกลมากฮะนี่ผมเข้ามาในตึกแล้วตอนนี้กำลังหาเสื้อผ้าเด็กอยู่นะครับเดี๋ยวก็ ถามคนแถวนี้แหละว่าเสื้อผ้าเด็กอยู่ไหนเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ร้านดีกว่า สวัสดีครับเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ซื้อเป็นตัวเหรอคะ
ครับ
เนี่ยราคาส่ง
โหอันนี้คงจะเป็นอนุบาลมั้งครับ ผมมีถึงป.6 ป.5 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ให้เยอะๆหน่อย
เดี๋ยวจะบอกว่ามีขนข้างในด้วยนะ <laughs> เสื้อผ้าเขาเกาหลีมาก มีขนข้างในด้วย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะ พี่เขาบอกว่าเลข8นี่คือ8ขวบครับพี่ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยจะมี1 ถึง 8เลยก็คือ1 ถึง 8ขวบผมว่าผมซื้อร้านนี้แหละครับพี่ครับพี่ครับตัวเนี้ยเท่าไหร่ครับ290เลยครับโหพี่ลดหน่อยดีครับนี่สุดแล้วเหรอครับ200แล้วกันพี่ ทำไมอะครับโหพี่ครับพี่รู้ไหมครับผมจะเอาเสื้อพวกนี้ไปทำอะไรครับพี่ผมจะเอาไปบริจาคให้น้องๆบ้านคลองมะไฟครับพี่
220แล้วกันค่ะ
200แล้วกันพี่แหมถ้าพี่ช่วยผมนะพี่ได้บุญด้วยนะเกิดมาชาติหน้าสวยรวย <laughs> ผมทำสำเร็จครับ200ครับผมเป็นยังไงฮะ ได้ข่าวว่าเสื้อกันหนาวน้องๆเนี่ยก็หนักไม่เบานะฮะ
หล่นแล้วค่ะ
โอ้โหหล่นด้วยหล่นด้วยโอ้ขอบคุณมากฮะช่วยเสียบตรงกลางให้ผมหน่อยฮะ
เสียบตรงกลางเหรอคะ
ขอบคุณมากครับโอ้โห
ว่าจะอบ
นี่ยังไม่ครบนะผมต้องขนประมาณ2เที่ยวถึง3เที่ยวด้วยกันนะถึงจะครบ150ตัว อยากจะบอกว่า ปกตินะครับ เลือกซื้อเสื้อผ้าให้แต่ตัวเองนะฮะแต่ตอนนี้เลือกซื้อเสื้อผ้าให้น้องๆเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากผมก็ไม่รู้ว่าสรีระน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไงจะร่างกายสูงต่ำเตี้ยหรือว่ายังไงแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสื้อที่เลือกไปเนี่ยจะเหมาะกับสภาพอากาศที่น้องๆเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็เลือกของดีไว้ก่อนนะก็หวังว่าน้องๆคงจะชอบเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอพี่ต่ายที่ปราจีนบุรีกันเลยบ๊ายบาย
มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ชวนสื่อมวลชนเข้าร่วมงานเลี้ยงขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกันมาอย่างต่อเนื่องทั้งปี งานนี้นอกจากทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตยังคงเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือและตอบแทนสังคม ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องแล้ว ครั้งนี้ยังเป็นโอกาสพิเศษที่ทางเมืองไทยประกันชีวิต ได้เปิดตัวเครื่องแบบพนักงาน โดยได้อาซาว่าเป็นผู้ออกแบบคอลเลกชันพิเศษนี้ให้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ที่เป็นมิตร อารมณ์ดีเข้าถึงง่ายเป็นกันเอง แต่ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือตามแบบฉบับ พร้อมการแสดงจากศิลปินชื่อดังมากมาย ตามแบบฉบับของเมืองไทยประกันชีวิตอย่างแท้จริง
เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give
การเดินทางของคาราวานร่วมใจต้านภัยหนาวในแต่ละครั้ง ผมได้เห็นทั้งรอยยิ้ม ภาพความประทับใจจากผู้ให้และผู้รับเสมอครับทำให้ผมรู้สึกอิ่มใจไปกับการให้ทุกๆ ครั้ง แม้ผ้าห่มจะไม่ได้มีราคามากมาย แต่ผ้าห่มผืนนี้ที่พวกเขาได้รับทำให้เขาอุ่นทั้งกายจากความหนาวเย็น และยังอุ่นใจจากน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยทิ้งกันด้วยครับ
หนาวจริงๆหนาวจับอกจับใจเลยค่ะดีใจค่ะดีใจมากขอบคุณมากๆนะคะ
ดีใจมากๆครับขอขอบคุณมากๆ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ขอบคุณบริษัทไทยเวฟนะคะ
สังคมไทยของเรานะครับที่น่าอยู่แล้วก็อบอุ่น ทุกวันนี้ นะครับก็เกิดจากการให้ เพราะการให้เนี่ยผู้ที่ให้เนี่ยย่อมเป็นที่รักของทุกคน ไทยเบฟเราตระหนักในเรื่องนี้ เราได้ให้ ผ้าห่มมาเป็นเวลา 13 ปีนะครับ ซึ่งได้ทำอย่างต่อเนื่องเพราะเรารู้ดีว่า นะครับสังคมจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อ นะครับมีผู้ให้ที่ดีนะครับแล้วก็มีผู้รับที่น่ารักก็อยากเห็นสังคมของเรานะครับได้มีการเอื้ออาทรต่อกันดูแลซึ่งกันและกันใครที่มีอะไรมากก็หยิบยื่นให้กับคนที่มีอะไรน้อยสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประเทศชาติสังคมของเราน่าอยู่แล้วก็มีความสุขร่วมกันครับ
เอาละครับทุกคน ผมได้มาถึงบ้านคลองมะไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะโรงเรียนบ้านคลองมะไฟนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะมาจัดแพ็คระหว่างเสื้อกับถุงเท้าให้น้องๆกันนะครับ ซึ่งผมมีโพยฮะ นี่พี่ ผมได้ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ได้ทำเองเขาส่งมาให้แล้วก็มีรายชื่อน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดกันว่ามีอะไรยังไงบ้างผมก็จะจัดตามที่เขาเขียนมาให้นะครับเห็นความพยายามของผมไหมครับผมนั่งรถตู้มา4 ชั่วโมงครับพี่ จริงๆก็ไม่ได้ไกลนะฮะแต่รถตู้พาหลงนั่นเอง <laughs> ไม่มีอะไร ตอนนี้ผมก็จะจัดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า จะเสร็จ
ครับ เอาละครับตอนนี้นะครับก็มอบผ้าห่มนะครับให้กับพี่น้องแล้วก็คุณตาคุณยายอำเภอนาดีเรียบร้อยแล้วนะครับดีใจกันไหมครับ ขอเสียงดังๆหน่อยครับ The Giving เย้
ปกติที่นี่เป็นอากาศที่หนาวมาก ก็รู้สึกดีใจค่ะที่บริษัทไทยเวฟได้นำผ้าห่มมาแจก ขอขอบคุณบริษัทไทยเวฟนะคะ ที่ได้นำผ้าห่มมาแจกเราในวันนี้ค่ะ
แล้วที่นี่อากาศร้อนกลางวันค่ะ แต่ตอนค่ำตอนเย็นจะหนาวค่ะ แล้วขอขอบคุณบริษัทไทยเบฟที่เอาผ้าห่มมาแจก ตำบลบุพามอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่บริษัทไทยเวฟมาแจกผ้าห่มที่นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทไทยเวฟนะคะ ที่มาแจกผ้าห่มให้ชาวบ้านหมู่เราค่ะ
ก็วันนี้ก็ประทับใจมากครับที่ประชาชนก็มากันมากนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเด็กนักเรียนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะโรงเรียนนี้นะครับมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนท่านถึงม.3 นะครับ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีคนมากนะครับ แล้วเราก็มีกิจกรรมนะที่ได้รับความร่วมมือนะ
ครับ ครับ
จาก บริษัทนะที่เกี่ยวพันกับเราบ้างนะครับ
ครับ
นะเช่น เราเองแจกทุนการศึกษานะครับ
ครับ
ในขณะที่บริษัท KPMG ซึ่งบริษัทที่ตรวจบัญชีของบริษัทเรานะครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็ให้ความร่วมมือ
ครับ
ซึ่งก็ให้ความร่วมมือมาหลายปีแล้ว
ครับ
นะครับ โดยการมอบอุปกรณ์การศึกษา
ครับ
ต่างๆนะฮะแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยงานเราด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีบริษัทเบอริยุเกอร์นะครับ
ครับ
ก็มอบ ของขบเคี้ยวนะฮะ
ครับ
ต่างๆมาเพื่อแจกเด็กนักเรียนนะครับนะก็มีบริษัท
ครับ
สำนักพิมพ์นะ
ครับ
หลายสำนักพิมพ์ก็ ให้อุปกรณ์ให้หนังสือเล็กๆน้อยๆมาแจกอะไรเงี้ยนะแล้วก็ของทางเราเองนอกจากนั้นก็ยังแจกผลิตภัณฑ์นะ
ฟังหนังสือ ครับ ครับ ครับ
การกีฬานะเช่นลูกฟุตบอลลูกตะกร้ออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
นักเรียนที่นี่จะได้ใช้นะ
ครับผม
โดยเฉพาะฟุตบอลในที่นี่สนามฟุตบอลใหญ่นะครับครับ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากผ้าห่มที่เรามามอบให้ความอบอุ่นแล้วเนี่ยเราก็ยัง เป็นการให้อย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงด้วยเพราะจริงๆเราก็ยังสนับสนุนทางด้านกีฬาด้วยแล้วก็ทุนการศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับได้ครับโอเคครับงั้นต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ครับเราก็มอบผ้าห่มนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าซันน้องชายผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปเจอเขาที่โรงเรียนดีกว่าครับไปเลยเย้
Are you ready? Channel 5. Channel 5.
อ้าวพี่ต่ายสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโอ้โหตามมาสมทบแล้วนะนี่น้องชายผมนี่เองครับนั่นก็คือซันนั่นเองนี่โอ้โหไปซื้อของเยอะแยะมากมายนี่ไปเอามาจากไหนบ้างครับ
ฮะ ครับ โอ้โบเบ้เลยครับพี่เมื่อเช้าผมไปโบเบ้มาครับ
เคยไปมาก่อนไหม
ไม่เคยครับพี่โอ้โห
ครั้งแรกเลยแล้วนี่คืออะไรครับวันนี้เป็น list
อันนี้เป็นโพยครับพี่เป็นรายชื่อเด็กแล้วก็เป็นไซส์เสื้อเด็กกับไซส์รองเท้าครับ
อ๋อเป็นโพยคือ อ๋อคืนนี้เราได้ทำการบ้านมาแล้วเรียบร้อยนี่ดูเขาเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะเนี่ย
นี่เป็นเรื่องเป็นราวครับพี่
อ๋อมีเป็นแบบว่า
นี่
เด็กมีจำนวนเท่าไหร่ชื่อนี้ไซส์อะไรอะไรเงี้ย
ใช่ครับนั่นเลยครับพี่
โอ้โหคุณผู้ชมดู
เราก็ขอให้ทางโรงเรียนเขาช่วยด้วยครับผมก็ไม่อาจทำได้เหมือนกันครับพี่
ครับ ก็เขาสรุปมา
ครับผม
เราก็เอา list นี้ไปซื้อที่โบเบมา
ใช่ครับพี่ <laughs> นั่นเลยครับผมเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับพี่
เดี๋ยวดูอีกทีว่าน้องใส่ได้หรือเปล่า โอ้โห ดูแบบดูดีมากเลยนะโอเคให้เอาลงมือเลยดีกว่าให้พี่ช่วยอะไรบ้างครับตอนนี้
ดูดีฮะ ก็นี่แหละฮะพี่
ครับ
ก็เนี่ยครับจัดตามนี่แหละครับพี่
ครับ ยังไงอะ
ก็เสื้อไซส์6กับไซส์รองเท้าไซส์8อะไรเงี้ยพี่คู่กัน
เสื้อไซส์6รองเท้าไซส์8คู่กัน แล้วก็
<laughs> เราจะให้เสื้อน้อง
อ๋อ 52ตัวอ๋อนี่ก็จะเป็นจำนวน
เราจะให้เสื้อน้องตัวหนึ่งแล้วก็ให้ถุงเท้า2คู่พี่
ครับ มันดูยากมากเลยอะโอเคเดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะโอเค
ดูยากพี่ ครับครับผม
เดี๋ยวลงมือเลยแล้วกันนะครับ
ครับมึนๆครับพี่ครับ
โอเค
ไซส์8พี่
ไซส์อะไรอ่ะ
16ตัวเป็น32คู่
1 12 12
12 ก็2กล่องเหมือนเดิมครับพอดีเป๊ะเลยครับ
12 เอาละครับตอนนี้ครับพวกเราก็ เรียกว่าแยกเรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วพี่
อันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนขานชื่อให้คุณซันเองนะฮะเพราะว่าตาม list ที่เขาทำการบ้านมา ลายมือแบบดูดีมาก แล้วเดี๋ยวให้คุณแจกเลยได้แบบหาเสียงด้วยนี่เด็กๆรอแล้ว โอ้โห เป็นไงน่าดีใจไหมปกติทำบุญบ่อย เอาละครับตอนนี้เป็นไงครับน้องๆวันนี้พี่ซันมาทำอะไรครับ
ผมมาแจกเสื้อกันหนาวแล้วก็ถุงเท้าให้คนละ2คู่เนาะ
เด็กหญิงกัลยาณีแล้วขอบคุณครับชนาการครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ปัญจวลีครับ
มาพี่ต่ายครับนี่
ชมพูครับโอเคครับปนัสยาครับครับ
แม่เจ้าบัวครับ ขอบคุณครับ
พลภาครับ
เด็กๆคะพี่ๆเอาเสื้อกันหนาวมาแจกเด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบเราต้องพูดว่ายังไงเอ่ย
เอาละครับตอนนี้มาแจกชั้นป
มา
.1 ส
ประถมศึกษาปีที่1สวัสดีครับ
วัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับวันนี้พี่
พี่ซันจะมาแจกเสื้อกันหนาวกับถุงเท้า2คู่นะฮะ
โอเคครับ
นี่ถุงเท้าหนูลูกเอ้ย ถุงเท้า free size ใส่ได้แน่นอน <laughs> เป็นไง มา
เสีย มาเร็วขอไม่หน่อย
เฮ้ย น้องใส่ได้อะพี่
ได้นะอันนี้เดี๋ยวเขาจะผอมหลังจากวันนี้เขาจะมี inspiration แล้ว
อ๋อ
3 2 1 มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it มีรักเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
งดงามมากเฮ้ยชอบนี้เลยโอ้โห
โห
โอ้โหสวยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
โห เสื้อสวยอะพี่จริงๆ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาประกอบสุข เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ หนูดีใจมากนะคะ ที่พวกพี่ๆมาให้ความอบอุ่นกับพวกหนูค่ะ ที่มาแจก เสื้อกันหนาวและถุงเท้าค่ะ หนูขอขอบคุณนะคะ 1 2 3
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้มาถามซันถึงความรู้สึกวันนี้บ้างดีกว่าว่าได้มาร่วมกิจกรรมกับ
ครับ
The Giving แล้วเป็นไงบ้าง
โหก็รู้สึกดีครับรู้สึกดูอิ่มบุญดีเหมือนกันก็เห็นน้องๆดีใจผมก็ดีใจ
ครับ อืม
ที่ไม่เหนื่อยที่ไปโบเบมาอะไรเงี้ยไปซื้อเสื้อผ้ามาให้น้องๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือตอนแรกที่ไปซื้อของอาจจะแบบเหนื่อยบ้างใช่ไหมแต่พอมาหยิบยื่นให้น้องๆแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็มีบ้าง ก็รู้สึกดีใจที่น้องๆดีใจที่ได้ของของเราเห็นรอยยิ้มน้องๆก็มีความสุขครับ
ครับ อ่า ครับบางทีนะสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะเวลาเรามอบให้เขามันเป็นแบบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่คาดถึงเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
เออโอเคครับ
ครับผม
<laughs> โอเคเป็นบ้างนะบ้างโอเค
<laughs> ครับ
โอเคมาพูดถึงการให้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้การให้กับสำหรับสังคมไทยเนี่ยมันอาจจะแบบหายไปบ้างอะไรเงี้ยอยากให้พูดถึงการให้หน่อยนึง
ครับ จริงๆการให้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
เราให้สิ่งดีของใครถ้าเราเหนื่อยเราก็ให้ไปแล้วถ้าสมมติเขาดีใจกับสิ่งที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็มีความสุข
ครับ อืม
ผมว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีครับ
โอเคนะครับก็อยากให้ทุกคนมา ร่วมเป็นผู้ให้นะเพราะจริงๆสังคมไทยนะคือสังคมแห่งการแบ่งปันแล้วก็รอยยิ้มนะจริงๆแล้วครับครั้งนี้ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ความหนาวทำอะไรพวกเราไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะครับจากไทยเบฟหรือว่าเสื้อกันหนาวที่ผมแล้วก็ซันมอบให้น้องๆนะฮะจะแปลงความหนาวครับกลายเป็นความอบอุ่นและก็ความสดชื่นนะฮะที่ทำให้ทุกคนเริ่มขึ้นเรียกว่าเริ่มต้นในปีใหม่อย่างสดชื่นนะครับและก็หวังว่าคงจะเป็นปีที่ดีของทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณบริษัท
ครับ
MMP Corporation จำกัดนะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยครับวันนี้ผมซันนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลาบ่าย
ครับ
3 โมงถึง 3 โมงครึ่งทางช่อง 5 แห่งนี้ครับวันนี้ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
มีรักก็อย่าเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's give it เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็ก